คงต้องยกให้เป็นคู่รักสายบุญไปเลยล่ะค่ะ เพราะล่าสุดเมื่อวานนี้เอง พระเอกหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ ก็ได้ควงแขนนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา น้องสาวคนสนิทสนิทไปทำบุญที่สำนักสงฆ์สวนพระพฤกษ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยมีเหล่าแฟนคลับที่ทราบข่าวต่างก็เดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้กันอย่างคับคั่ง โดยหลังจากเสร็จพิธี พระเอกหนุ่มก็ได้ปลูกต้นไม้ พร้อมทำพิธีอัญเชิญฉลองติดรัศมีพระพุทธเมตตา และห่มผ้าจีวร รวมถึงหลวงพ่อพฤกษ์สุทธิญาโณ ก็ได้เทศนาเรื่องของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็มีการสอดแทรกเรื่องของพญานาค แถมยังได้อวยพรให้ภาพยนตร์เรื่องนาคีสองประสบความสำเร็จ ทำเงินทะลุ สองพัน ล้านบาทอีกด้วยล่ะค่ะ หูย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทั้งคู่ รวมถึงเหล่าแฟนคลับสายบุญด้วยนะคะ แหม่แม่แม่ควงกันทำบุญบ่อยๆแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันหรือเปล่าล่ะคะเนี่ย น่ารักอ่ะ